ใช่ว่าการเดินทางและพิทักษ์คฤหาสน์ของหญิงทรงโต เอ้ยไม่ใช่คฤหาสน์ทรงโตจะมีเพียงแค่เจฟและจูนชายหนุ่มร่างใหญ่และสาวนักกีฬาที่บังเอิญเดินทางผ่านมายังคฤหาสน์นี้โดยไม่ได้ตั้งใจเพียงอย่างเดียว เพราะมันก็ยังมีผู้คนอีกมากมายที่เดินทางมายังคฤหาสน์แห่งนี้ ทั้งความเข้าใจผิดบ้างทั้งผลประโยชน์ส่วนตัวบ้าง ต้องการช่วยเหลือผู้คนที่อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ หรือแม้กระทั่งค้นหาความจริงอันเป็นไปได้จากเหตุการณ์อันแสนย่ำแย่ที่เกิดขึ้นกับสถานที่แห่งนี้ จนกระทั่งพวกเขาเหล่านี้ก็ได้ไปพบกับความผิดปกติมากมาย ทั้งสิ่งมีชีวิตหน้าตาอัปลักษณ์อุดสูหรือแม้กระทั่งปีศาจและเวทมนต์ที่มิอาจจะต่อกรได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงสถานการณ์มันจะเลวร้ายมากขนาดไหน สุดท้ายแล้วด้วยคำแนะนำจากเจ้าของคฤหาสน์อย่างแม่มดสาวหญิงทรงโตนามว่าคอเดเรีย ก็ทำให้กลุ่มคนที่เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ต้องพบเจอกับการผจญภัยอันสุดแสนอันตราย พร้อมกับรางวัลสุดชื่นใจพางสามารถหยุดเหตุการณ์อันเลวร้ายระหว่างสองมิติความเป็นจริงได้ในที่สุด ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัว Darkness นะครับผมอยู่กับผม Happy Darkness กันอีกแล้ว เอาล่ะวันนี้ผมก็ขอมาเร็วไปเร็วกันหน่อยกับเนื้อหาในวันนี้ เนื่องจากไองานมหาลัยของผมเนี่ยแหละ มันก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบง่ายๆ และยังคงเดินหน้ามาหาผมต่อแบบเรื่อยๆ ไม่หยุดพัก ขณะอาทิตย์หน้าต้องสอบแล้วก็ยังจะมีงานมาให้ผมทำอีกทั้งๆที่ควรจะหยุดสั่งงานกันได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณสำหรับ fan art สวยๆ งามๆที่ทุกคนส่งมากันใน Discord ด้วยนะครับผม ส่วนถ้าใครสนใจอยากจะพูดคุยหรือส่ง fanart ก็สามารถติดต่อเข้ามาใน Discord Happy Prime ได้นะครับ และตัวละครที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ผมก็ขอหยิบยกเธอขึ้นมาต่อจาก Excel เลยละกันนั่นก็คือ ดาราสาวสุดแซ่บที่จงใจเข้ามาถ่ายทำหนังในคฤหาสน์กลางป่าอันแสนอันตรายกับ Excel และทีมของนางอย่าง Anya นางเอกสาวสุดแซ่บกับการเอาชีวิตรอดอันแสนยากลำบาก Anya หรือ Anya แล้วแต่พวกคุณจะเรียกกันเลย เธอคือหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวที่ไม่ได้เดินทางมายังคฤหาสน์กลางป่าของคอเดเรียเพียงคนเดียว พอเธอมาที่นี่พร้อมกับกองถ่ายหนังของเธอพร้อมกับพระเอกหนุ่มมากความสามารถและหลงใหลในตัวเองอย่าง Excel ที่บุกเข้ามาในคฤหาสน์นี้แบบตรงๆ โดยการพังกระจกเข้ามาเลย ถึงขั้นที่ว่าแม้แต่คอร์เดเลียที่เป็นเจ้าของคฤหาสน์ก็ยังไม่ทราบถึงการมีอยู่ของทีมถ่ายทำนี้เลยด้วยซ้ำและหนังที่พวกเขาตั้งใจจะมาถ่ายทำในสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Axe to Grind เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระเอกหนังที่มีนามว่า Axel ต้องมาผจญภัยในคฤหาสน์หลังหนึ่งพร้อมกับฝูงซอมบี้มากมายที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ พร้อมกับ Anya รับบทเป็นนางเอกผู้ประสบภัยอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ เป็นหนังแอคชั่นมันๆเรื่องหนึ่งที่เขาและทีมงานต้องการที่จะทำ ในช่วงแรกๆมันก็คงยังเป็นเรื่องปกติปกติอยู่ ทั้งการโผล่มาของผีดิบที่พวกเขาเองก็คิดว่ามันเป็น makeup และนักแสดงที่กองถ่ายได้เตรียมเอาไว้ และเมื่อ Anya ได้เห็นเช่นนั้นแล้วเธอจึงได้หยิบหน้ากากผีดิบที่เตรียมเอาไว้มาสวมจนกลายมาเป็นผีดิบตามบทบาทที่วางเอาไว้ แต่กลับกลายเป็นว่าทุกๆอย่างที่ได้เห็นนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามบทที่ทีมงานของเขาตั้งเอาไว้อย่างที่คิด หลังจากที่พวกเขากำลังแสดงอยู่ดีๆ Axel ก็ได้สังเกตไปเห็นถึงความผิดปกติว่าไอ้เจ้าพวกผีดิบเนี่ยมันเยอะผิดปกติ แถมพวกผีดิบที่เขาคิดว่าเป็นนักแสดงของเขาเนี่ยก็กระโจนใส่ตากล้องและผู้ที่อยู่หลังฉากกันอย่างตะลุมตุมบอน ก่อนที่ไอ้เจ้า Axel เนี่ยมันจะคิดขึ้นมาได้ว่า เออว่ะ พวกเขามันก็แค่ 5 คนนี่หว่า และไอ้พวกนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ และแน่นอนมันก็เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ เอ้า แสดงว่าไอ้พวกนี้มันก็คือผีดิบจริงๆนะสิวะ ว่าแล้วพี่แกก็ไม่รีรอที่จะผลัก Anya ที่เป็นนักแสดงคู่ของเขาณตอนนั้นลงบนพื้นไป เพราะเขานั้นคิดว่าเธอได้กลายเป็นซอมบี้จริงๆไปแล้ว และเริ่มหยิบขวานขึ้นมาจัดการกับพวกซอมบี้พวกนั้นจนหมดและวิ่งหนีออกจากสถานการณ์นั้นทันที โดยไม่มองหาผู้มีชีวิตรอดเลย และอย่างที่ทุกคนทราบกันว่า Anya ก็ได้ลุกขึ้นมาและพยายามถอดหน้ากากของตนเองออกเพื่อเรียกให้ Axel นั้นพาตัวของเธอไปด้วย แต่ Axel กลับเข้าใจผิดคิดว่า Anya ที่สวมหน้ากากซอมบี้อยู่นั้นกำลังจะแปลงร่าง ก็เลยทำให้พี่แกวิ่งหนีหางจุกตูดไปก่อน และหลังจากที่ Anya ได้ถอดหน้ากากจนเสร็จแล้วเธอก็ได้เห็นว่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่เธอนั้นสวมหน้ากากอยู่ พวกซอมบี้มันจับไม่ได้ เธอจึงเริ่ม get แล้วว่าพวกซอมบี้พวกนี้มันโง่ขนาดไหน เธอจึงได้สวมมันกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดบังตัวตนของเธอ และเริ่มเดินทางตามหา Axel หรือไม่ ก็พยายามเดินหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ทันทีเท่าที่เธอจะทำได้ จนทำให้เกมเกมนี้กลายเป็นเกมแนวใหม่ขึ้นมาจากที่เคยเป็นเกมแนว shoot 'em up ผสม roguelite ได้เปลี่ยนผันกลายมาเป็นเกมแก้ puzzle แบบ horror ไปโดยปริยาย และถ้าจะถามว่าในเกมเกมนี้นั้นเธอได้เจออะไรบ้าง ถ้าเอา peak ๆเลยนั่นก็คือเจอคอร์เดเลียตัวปลอม และก็วิ่งหนีชังส์ไอหนูบ้ากล้ามโตที่โดน Axel ตัดแขนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นแหละ และก็ขอบอกเลยว่าฉากจบของเกมเกมนี้ค่อนข้างที่จะ peak ไปอีกขั้นหนึ่งด้วย แต่เราก็จะไม่พูดกันตอนนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าเอาไว้เดี๋ยวผมทำคลิปรวมฉากจบของซีรีส์นี้อีกครั้งหนึ่งให้ผู้คนดูแล้วกันนะ เอาละเราจะมาเข้าสู่หัวข้อวิธีการปลดล็อกตัวละครและเนื้อเรื่องของ Anya และเกมอย่าง Assignment Anya กันดีกว่าว่า พวกเราจะสามารถปลดล็อกตัวของเธอมาเล่นได้ยังไงกัน โดยวิธีการปลดล็อกเกมนี้มันก็ง่ายแสนจะง่ายไม่ต้องทำอะไรมากเลยนั่นก็คือ แค่คุณนั้นต้องซื้อเกมอย่าง Dead Estate มาลงในเครื่องผ่าน Steam และเปิดเกม Dead Estate ขึ้นมา และหลังจากนั้นเราก็จะได้พบเกมอย่าง Assignment Anya แถมมาให้เลยทันทีโดยที่เรานั้นไม่ต้องเข้าไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องหรือเนื้อเรื่องหลักก่อนเลย เป็นไงล่ะปลดล็อกง่ายไหม ตัดมาทางด้านความสามารถและอาวุธที่นางใช้กันดีกว่าว่าคนอย่าง Anya นั้นมีอาวุธอะไรบ้าง โดยอาวุธประจำตัวของนางนั่นก็คือ ไม่มีอ่ะ ใช่ครับไม่มี เพราะเกมแนวนี้มันเปลี่ยนจากเกมแนวยิงๆฟันๆให้กลายมาเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาและเอาชีวิตรอดซะมากกว่าจะไปซัดกับพวกปีศาจหรือผีตัวอื่นๆในเกม เพราะฉะนั้นแล้วอาวุธที่ดีที่สุดของ Anya มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยซะนอกจากสมอง ที่มีไว้ใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต พร้อมกับวิธีการแก้ปัญหาและปริศนาต่างๆที่ตัวของนางได้เจอ และขอบอกเลยว่าตัวละครอย่าง Anya นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะฉลาดสุดๆตัวหนึ่งเลย เพราะไม่ว่านางจะเจอปัญหากับปริศนารูปแบบใด นางก็สามารถรับรู้และสามารถแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างได้ จนกระทั่งนางก็สามารถหนีรอดออกมาจากคฤหาสน์กลางป่าของคอร์เดเลียได้สำเร็จ ส่วนทางด้านความสามารถของนางก็ตามอาชีพของนางเลย เป็นนักแสดง Anya ย่อมมีความสามารถในการสวมบทบาทเพื่อหลอกลวงเหล่าปีศาจหรือซอมบี้อยู่แล้ว เป็นผลมาจากการแสดงต่างๆที่ผ่านมาของเธออย่างโชกโชนเลยทีเดียว และนี่ก็คือข้อมูลและการเดินทางและความสามารถทั้งหมดของ Anya ที่เรามีในตอนนี้ และหวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม และสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็สามารถรับชมต่อได้ในคลิปของช่อง Happy Darkness ได้เลยนะครับผม และสำหรับวันนี้ครอบครัว Darkness จะอยู่ด้วยกันอีก 100 ปีและตลอดไป บายจ้า